นี่มาต้มยอดขี้เหล็กอ่อนอยู่ในสวนทุกคน อันนี้หม้อแรกกำลังต้ม นี่หม้อที่สอง รูดบ่ทันได้เสร็จ แล้วสิรูดหม้อที่สองเพิ่มอีก นี่รูดหม้อที่สอง ในถุง รูดแต่ยอดอ่อนมัน หม้อที่สอง หม้อแรกต้ม ก็สิรินสองน้ำ เป็นยอดอ่อน ยอดแก่ๆ บ่เอา เป็นยอดอ่อนๆ แก่ๆ บ่เอา เก็บมาเมื่อเช้า เก็บมาแล้วก็มารูด ต้มอยู่ในสวน สวนผัก เพราะว่าใช้เตาถ่าน ต้มเตาแก๊สมันใช้เวลานาน ต้มเตาถ่านเอา เคี่ยวสองน้ำ คือเดือดสองครั้ง เดือดสองครั้ง เราก็ค่อยรินน้ำ รินน้ำขมออก เดือดครั้งที่หนึ่ง เราก็รินน้ำขมออก ต้ม ต้มจนเอาน้ำเติม เอาน้ำใหม่เติม แล้วก็ต้มจนน้ำเดือดอีกครั้งที่สอง ก็รินน้ำออกอีก นั่นเรียกว่าน้ำที่สอง เรียกว่าสองน้ำ เอาต้มแล้วก็แพ็คถุงทุกคน แพ็คถุงไปขายอยู่แผงรวมกับแผงผักปลอดสารที่ขายทุกอาทิตย์อยู่แผงผัก มียอดขี้เหล็กอ่อนต้ม เป็นนิยมของลูกค้า ลูกค้ามัก เพราะว่าขี้เหล็กเป็นยา เป็นยาระบายอ่อนๆ ผู้ใดท้องผูกก็รับประทานแกงขี้เหล็กยอดอ่อนไปแล้ว สามารถเป็นยาระบายได้เนาะ นี่ก็บ่ซั้นก็บางคนนอนบ่ค่อยหลับ กินแกงยอดขี้เหล็กอ่อน สามารถเฮ็ดให้นอนหลับได้ง่ายคือกัน เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน โบร่ำโบราณมาตั้งแต่นาน สืบต่อกันมา เก็บมาแล้วก็มารูดทุกคน จะมีใบแก่ ใบแก่เราบ่เอา เอาแต่อันอ่อนๆ ในท้องตลาดเขาเอาหมดเด้อเนี่ย ใบแก่ๆ แล้วเขาก็บ่ได้ต้มน้ำ เขาลวก ลวกพอให้ใบมันเป็นสีเหลืองๆ เขาก็เอา อันนี้ต้องต้มจนมันเป็นเนื้อเดียวกันเลย จนสีเปลี่ยนเป็นสีออกสีดำๆ ต้มบ่ได้มันจะเป็นสีเหลืองๆ ส้มๆ แสดงว่าต้มบ่ถึง ต้มบ่ได้ ต้มบ่นาน จะไปแกงก็แกงบ่ได้ เพราะว่าต้องเอาไป คนที่ซื้อไปก็ต้องไปต้มใหม่ แต่นี่คนที่ซื้อไปสามารถเอาไปต้มได้เลย เพราะว่าต้มอยู่ในสวนนี่ สองน้ำแล้วจืด เอาไปแกงได้เลย แกงกะทิก็ได้ แกงเปอะ ใส่หนัง ใส่ใบยานาง ใส่ผักอีตู่ ผักแมงลัก บางคนก็ใส่หนังโค หนังควาย ใส่หมูสามชั้น ถ้าเป็นแกงใส่กะทิก็ใส่หอย หอยแมงภู่ที่หอยแมงภู่แห้งแล้ว เอามาแกงแซ่บมาก <coughs> ก็สุมไฟไว้สองเตา อีกเตาหนึ่งก็สุมเพื่อว่าการไล่ยุงนำ ยุงอยู่ในซุ้มนี่หลาย ฝนตกยุงเข้ามา เข้ามาในสวนก็ต้องสุมไฟให้มีควันเพื่อไล่ยุง ไล่แมลง คืนฝนก็ตกเบิดคืน ผักในสวนก็งาม ถืกฝนก็งาม เขียว มื้อเช้าก็บ่ได้รดเพราะว่าฝนตก ผักที่หว่านไป ที่คลุมผ้าไว้นี่ก็เปิดผ้าแล้ว เปิดมื้อเช้านี่ งอกแล้ว งอกได้ 100 เปอร์เซ็นต์ เบิ่งแล้ว งอกดีอยู่ เปิดผ้าเพราะว่าครบ 3 คืนพอดี เลยเปิดผ้าให้รับแสง ผักที่หว่านใหม่ เขาต้องงอแล้วก็ต้องเปิดผ้าให้เขาได้รับแสง คันบ่เปิดนี่ ลำต้นเขาสิยืด ยืด การยืดก็คือการยืดหาแสง หิวแสง การถวิลหาแสง แสงเฮ็ดให้เขาแข็งแรง ปิดไว้นานก็ยิ่งอ่อน ยิ่งยืดยาวออกไป โอกาสตายก็หลาย ต้องนับวันเวลาที่หว่านไว้ให้ได้ หว่านจักวันแล้วก็ต้องเปิด เมื่อครบจำนวนวันที่หว่านก็ต้องเปิดผ้า จะเป็นพวกผักชีลาว ผักชีจีน ผักหอมป้อม พวกชนิดที่เปลือกเขาหนาหนาแข็งแข็ง นั่นต้องใช้เวลา 7 วัน ในการคลุมผ้าเพาะ แต่ผักกาดขาว ผักกาดหิน ผักกวางตุ้งนี่ใช้เวลา 3 วัน ในการคลุมผ้าไว้ ยอดน้อยอ่อนๆ เอาเบิด เก็บมาแล้ว วิถีชีวิตแบบบ้านๆ ของดินบ้านนาทุกคนเด้อ ยอดขี้เหล็กที่อยู่ก้นหม้อ พอได้รับความร้อนเขาก็ยุบตัว ต้องกดตัวที่อยู่ข้างบนนี่ลงไปเพื่อให้เขาได้ยุบตัวคือกัน เพราะว่าอีกสักหน่อยนี่น้ำก็สิเดือด น้ำเขาเดือดแล้ว เฮาบ่กดลงไปนี่ เขาข้างบนมันสิพุ่งออก ต้องกดให้มันลงไปให้มันทันครับ มันยุบตัวทันกัน เฮาก็เอามาหมดทั้งช่อเลย มีทั้งใบแก่ใบอ่อน แต่เฮาก็มาเลือกเอายอดกับใบอ่อนที่ใช้ได้ อันนี้ก็เฮาก็บ่เอา แก่ๆ เฮาบ่เอาครับ กิ่งกลางก็บ่เอา เอาเฉพาะอ่อน ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม คล้ายๆ ฝนสิตก นี่ก็ 12 นาฬิกาแล้ว รู้สึกว่าเที่ยงวัน สองหม้อก็สิใช้เวลานาน ประมาณ หม้อที่สองนี่ประมาณบ่าย 2 นี่ก็สิได้รินน้ำเสร็จก็สิประมาณบ่ายโมง ของพวกนี้ก็เตรียมก่อนทุกคน เตรียมก่อนที่สิฮอดวันเอาของไปบริการลูกค้า คือวันอาทิตย์ตอนเช้าตี 5 ของพวกนี้ก็เป็นของที่ผลิตภัณฑ์พืชผลจากสวน ที่เอาไปวางบริการลูกค้าบนแผง อันนี้ก็เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามาตลอด มีเท่าใดก็บ่พอขาย แพ็คเป็นถุง เป็นถุงละ 20 บาท ขายปลีก เอาไปซื้อไปถุงหนึ่งก็แกงได้หม้อหนึ่งเลย กำลังสิเดือด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าใกล้สิเดือดหรือยัง ใกล้สิเดือดแล้ว เริ่มเป็นสี ที่ท้องตลาดเขาสิเอาประมาณนี้ พอถ้าใบออกเป็นสีเหลืองๆ ประมาณนี้เขาก็เอา แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันบ่ทันใช้บ่ได้ มันต้องเดือด เดือดจนปุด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  แล้วก็รินน้ำขมถิ่ม แล้วก็ตั้งใหม่อีก เติมถ่านเติมไฟ ตั้งใหม่ จั่งสิ ตั้งใหม่ให้มันเดือดอีก จั่งสิใส่ได้ นี่ใบแก่นี่ก็เอาถิ่มติดมา เพราะว่าอยู่ในหม้อนี่มีแต่ใบอ่อนยอดอ่อน เฮาก็สิตั้งไว้จนเดือดปุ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 ด สิตั้งไว้จนเดือด จึงสามารถสิรินเป็นน้ำแรกได้ ก็สิรูดใบยอดขี้เหล็กอ่อนต่อ เพราะว่ายังรูดบ่ได้ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ ของดินบ้านนาทุกคนเอ้ย มาหากินผัก เก็บผักในสวน ไปขึ้นแผงขาย ผักในสวนก็มีหลายชนิดหลายอย่างอยู่ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมอีก คือยอดขี้เหล็กต้ม ยอดอ่อน ใบแก่ที่เฮาบ่ใช้ เฮาก็เก็บเอาไปรวมกันไว้ให้เป็น กองไว้ให้เป็นปุ๋ยหมักอีกทีหนึ่ง เป็นปุ๋ยหมัก เพื่อที่สิได้เอาตรงนั้นมาผสมดิน แล้วก็เฮ็ดเป็นดินปรุงปลูก ที่จะเป็นปลูกผักในรุ่นต่อๆ ไป เอาจากเศษใบรวมกันไว้ ไว้สักพักก็เดือดแล้วทุกคน ไฟกำลังแรง ใช้เตาถ่าน ไฟแรง กำลังสิเริ่มเดือดแล้ว ขึ้นแล้ว เริ่มเดือดแล้ว เดือด เฮาก็สิรินน้ำแรก รินน้ำขมถิ่ม เดือด มันจะเดือด เดี๋ยวให้เดือดแรงๆ กว่านี้ก่อน ว่าเขาเดือด เขาสิกลั่นเอาน้ำขมของผักยอดขี้เหล็กอ่อนนี่ออก เป็นน้ำแรก อันนี้หม้อ หม้อนี่ก็พร้อมแล้ว ก็สิเติมน้ำไว้ สิเติมน้ำไว้เด้อ เติมน้ำใส่ไว้ เติมน้ำ เติมน้ำสำรองไว้ เดี๋ยวขึ้น จนกว่าว่าต้มหม้อแรก รินน้ำที่สองของหม้อแรก ก็สิได้ต้มหม้อที่สอง เติมน้ำไว้ก่อน หม้อแรกใกล้แล้ว เริ่มแล้ว นี่ก็เป็นสวนผักของดินบ้านนาทุกคน นี่มันอยู่ภายในสวนผัก ผักที่อยู่ในสวนก็เก็บไปขึ้นแผง มองไกลๆ ก็อาจสิบ่ค่อยงาม แต่ไปใกล้ๆ เนี่ยผักโต เอามองไกลก็เบิ่งเหมือนสิบ่งาม แต่ไปใกล้ๆ แล้วก็โต นี่ก็เริ่มได้ที่แล้วทุกคน เราสิรินน้ำแรกซะก่อน รินน้ำแรก อันนี้คือตะกร้าที่เราสิมากองเพื่อบ่ให้ยอดขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กหลุดออก หลุดลง เนื่องจากน้ำมีความร้อนสูง หม้อก็ร้อน เราก็ใส่ผ้ารอง ความร้อนที่สูง กำลังเดือด กำลังเดือด ปุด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  นี่ก็สิได้รินน้ำทุกคน น้ำแรก รินออกก่อน เติมน้ำก่อน เติมน้ำใส่ให้เต็ม เติมน้ำให้เต็มแล้วก็สิได้ตั้งเตาอีก เดือด ถ่านให้พร้อม สำหรับหม้อแรกนะครับ ก็ต้มครั้งที่สองแล้วทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นหม้อสอง หม้อสองนี่ก็ต้องรอจนกว่าหม้อแรก น้ำที่สองของหม้อแรกเดือด สิได้รินถิ่ม รินถิ่มน่ะถือว่าจบขั้นตอนของหม้อแรก ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อ ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ที่เข้ามารับชมในคลิปของดินบ้านนา วิถีชีวิตแบบบ้านๆ ขอกำลังแรงใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามด้วยเด้อ